สนูดฮาสวีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Crossover กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้จะมาพูดถึงข้อบกพร่องที่ผมไปเจอนะ ในการเล่น Anime Crossover นะครับ ต้องออกตัวก่อนเลยนะว่าอันนี้มันเป็นความคิดของผม ซึ่งผมจะเอาความคิดตรงนี้ไปยื่นกับ developer หลังบ้านของเกมเกมนี้เนาะซึ่งใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเนาะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ พอดีว่าวันนี้หลังจากที่ตัวละครใหม่ๆออกมาเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมงุมิหรือจะเป็นตัวละครที่ผมจะได้แล้วเนี่ย อย่าง Shadow เนาะ คือหลายๆน้องๆหลายๆคนชอบ แล้วก็ส่วนตัวผมก็ชอบเนาะ มันจะมีตัวละครหลายๆตัวมากที่ออกแบบมาแล้วราคาแพง เอาอย่างนี้แล้วกันราคาแพง ซึ่งไอเกมเกมนี้มันไม่ซีเรียสเลยครับว่าราคาการอัพตัวละครเนี่ยจะแพงแค่ไหน แต่ว่าตัวละครที่มันแพงมากๆ อย่างเช่นมิงูมิเนี่ย คืออัพราคาอัพ 275,000 ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูคลิปที่แล้วก็ได้นะครับ ของ skill มโหรากา มันถือว่าแพงมาก ผมเข้าใจว่าเขาออกแบบมาให้สามารถเอาไปลง Infinity ได้เท่านั้น คือไอสายพวกนั้นอ่ะมันไม่สามารถไปเล่นคอนเทนต์แบบ 15 ด่านจบ 25 wave จบได้อยู่แล้วนะครับ โดยปกติแล้วมันจะต้องไปลงแค่หมวดอย่าง Infinity เท่านั้น อย่างเช่นเนี่ยครับ หมวดที่มันแบบขึ้น 50 wave 60 wave ฟาร์มเงินมาอัพตัวละครพวกนี้ได้ ผมเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่เป็นไร มันสมเหตุสมผลนะครับ ราคามันแพง แต่สิ่งที่มันผิดพลาดไปคือหลายๆตัวละครที่เขาออกแบบมาให้สายหนึ่งอ่ะ เกมนี้มันอัพได้2สายนะทุกคน หลายๆตัวละครที่เขาอัพมา ให้อีกสายหนึ่งอ่ะสามารถเล่นได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างตัวล่าสุดเลยที่มันเป็นปัญหาหนักๆเลยครับ ก็คือ Shadow เนาะ คือ Shadow เนี่ยอัพแพงเหมือนมิงโกมิเลยก็คือ 300,000 ก็จะสามารถใช้ I am Atomic ขั้นสูงสุดได้นะครับ แต่สายล่างเนี่ยมันเบาซะจนแบบว่าบิ้วแค่ไหนก็ยังตีไม่แรงอะครับ แต่ถามว่าเก่งไหมมันก็ ไม่เก่งอะเอาง่ายๆหลายๆคนมองว่าไม่เก่ง คนที่ได้มาแล้วหรือเล่นมาแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไปเล่นตัวละครอื่นมันใช้งานได้ดีกว่า ซึ่งผมรู้สึกว่า เกมเกมนี้ครับเขามองการออกแบบตัวละครผิดทิศทางนิดนึง คือ มันสามารถออกแบบได้ทั้งสองสายอ่ะแทนที่เขาจะออกแบบให้สายหนึ่งอ่ะลง INF ไปเลย อีกสายหนึ่งสามารถลงคอนเทนต์ทั่วไปได้ อย่างเช่นคอนเทนต์ story มันลงได้อยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่จะลงก็เป็น story แบบธรรมดาธรรมดา แทนที่เขาจะแบบออกแบบอีกสายหนึ่งให้สามารถไปลง raid ได้ หรือไปลง Challenge Rift ได้อยู่ในระดับปานกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ณล่าสุดเนี่ยผมแค่เห็นตัวละครที่สามารถพอเล่นได้แบบเก่งๆเลยอาเมงูมิเนี่ยออกแบบมาดีนะ แต่ผมแค่รู้สึกว่ามันจะสามารถออกแบบให้เท่ากับกัตได้ไหม เพราะเทียบกันแล้วเนี่ยกัตก็สามารถไปลง Infinity ได้เหมือนกับตัวอื่นนะครับ ไม่ใช่ว่ากัตไม่สามารถลงได้นะ กัตเนี่ยเป็นตัวละครที่ปั้นแล้วเรียกว่า overall จริงๆ สามารถไปลง Infinity ได้ แต่ว่าไปลง Infinity เขาก็จะมีข้อเสีย แต่สุดท้ายคือลงได้ไหม ลงได้นะ คือมันไม่ใช่ว่ามันลงไม่ได้นะครับ นะหรืออย่างแบบเมงุมิตัวล่าสุดเนี่ยสามารถมันเป็น meta Infinity อันเนี้ยมันสมควรแล้วแต่สายล่างเนี่ยผมว่าตัวละครที่จะควรเอาเยี่ยงอย่างในการออกแบบเนี่ยควรจะเป็นแบบเมงุมิเนาะแต่หลักๆแล้วอ่ะคือ สายล่างอ่ะผมว่าเมงุมิน่าจะเก่งกว่านี้ได้เก่งเทียบเท่ากับกัตหรือว่าลดระดับมาสักระดับหนึ่งก็ยังโอเคนะครับ มันเลยทำให้ตัวละครเกมนี้ meta INF อ่ะเยอะมากแต่ส่วนทางกันคือของที่ได้รับจากการแบบ ทำลง Infinity ครับมันไม่คุ้มถามอย่างแรกเลยที่ผมจะชี้ให้ชัดเลยว่ามันไม่คุ้มตรงไหนคือตอนที่ลง Infinity ครับสมมุติว่าทุกคนจะหา ของที่หายากที่สุดยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ย Lazuli of Everfrost นะครับมันคือ 0.5% เนาะ หรือว่าจะเป็น Ruby of Rebirth เนี่ยก็ 0.5% หรือจะเป็น ของชิ้นนี้นะครับ อ่ะ มันไม่บอกชื่ออ่ะ Topaz of Lightning นะครับ 0.5% แต่พอไปลง Infinity เนี่ยมันกลับเหลือแค่ 0.3% แทนที่อ่ะยิ่งลงนานยิ่งจะยิ่ง drop เยอะเนาะ กลายเป็นว่าเฮ้ยส่วนใหญ่คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยไปลงไอ้พวกนี้ไม่ดีกว่าเหรอจบเร็วกว่าโอกาส drop สูงกว่าแถมยังมีโอกาสที่จะได้ one time reward พวกนี้อีกนะครับ Infinity เนี่ยเราลงทำ quest ทุกวันยังไงไอ้ one time reward ตรงนี้มันก็ต้องครบอยู่แล้วทุกคนเข้าใจไหมฮะสุดท้ายแล้วเปอร์เซ็นต์ drop reward ตรงนี้มันต่ำ1 2 3เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันสามารถ AFK ได้ถูกไหมครับเกมนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนส่วนใหญ่หรืออะไรก็ตามแต่สามารถ AFK เพื่อหาของพวกนี้ได้หมดเลย นะครับผมสามารถหา AFK หาของพวกนี้ได้หมดเลย นะครับแต่ว่าประเด็นเลยคือ Infinity เนี่ยตัวละครอ่ะเน้นย้ำออกมาเยอะมากๆมันมีหลายๆตัวอย่างเช่นตัวอย่างน้องเมดเนี่ยน้องเมดก็สามารถเอาไปลง Infinity ได้ดีนะครับเก่งเหมือนกัน นะแล้ว กลายเป็นว่าคอนเทนต์ของ Infinity เนี่ยคนส่วนใหญ่มันไม่ลงครับเพราะว่า quest หนึ่งอ่ะ Infinite เนี่ยมันลง4ตาครับแล้วตาหนึ่งมันนานมากแล้วเกมเกมนี้เขาล็อกไว้ว่าอ่ะครบ50 wave ออกเลยไม่ได้ก็ต้องรอมอนเดินเข้าฐานซึ่งมันใช้เวลานานสุดท้ายแล้วอ่ะผมแค่จะยื่นลองมาพูดคุยกับทุกคนยื่นข้อเสนอกับทุกคนว่ามันจะดีกว่าไหมถ้า developer หรือเจ้าของเกมเขามองไปในทิศทางเดียวกันว่า เวลาลง INF เนี่ย ควรจะได้อะไรเยอะกว่านี้หรือว่าควรจะคุ้มค่าแล้วก็ได้สิ่งของอะไรมากกว่านี้ คนส่วนใหญ่ก็เลยตัดสินใจที่แบบว่าผมนะส่วนหนึ่งผมก็ไม่ลงหลายๆคนก็ไม่ค่อยลงนะครับเพราะว่า เอาฟีเจอร์หลักๆเลยที่ผมเห็นใน community คนไทยแล้วกันที่คุยกันบ่อยๆเวลาลง INF อะครับเขาจะลง INF เพื่อขิงกันเฉยๆว่าตัวละครนี้มันไปได้ไกลแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วอะ ไอ้ผลประโยชน์ต่อคนเล่นอะมันไม่ได้มีมากขนาดนั้นครับมันมีแค่มันนั่งขิงกันคนส่วนใหญ่แบบว่ามองว่าการลง Challenge Rift หรือว่าลง raid เนี่ย มันให้ผลประโยชน์กับเรามากกว่าเยอะมากๆคือสังเกตดูว่าไปลง Infinite 4 รอบเนี่ยโอ้โหกินเวลานานมากคุณมาลง Challenge Rift 15 wave เนี่ย คุณได้ไปแล้วครับเพชร250 ได้ที่สุ่มไปอีก 15 นะครับ แล้วก็เนี่ยได้ไอ้พวกของพวกนี้ครับมาทำ artifact เพิ่มด้วย คุ้มกว่าไหมครับ เนี่ยได้ 50 ชิ้นอ่ะ สุดท้ายแล้วคนก็อยากไปหมุน trade กันถูกไหมฮะ เพราะเกมเกมนี้มันก็ trade แม่งสำคัญมากๆ เอาถ้าพูดถึงว่า Anime Last Stand เนี่ย trade สำคัญไอเกมนี้มันก็ใกล้ๆจะเป็นแบบนั้นแล้วนะ ผมจะบอกไว้ให้ ถ้ามันยังไม่เกิดการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับ แล้วอีกสักเดือน 2 เดือนเนี่ย ถ้าเกมเขาอัปเดตช้าทีมเขาคนน้อยเนี่ย แล้วการที่เกมใหม่ๆมันเปิดเข้ามาเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าเกมเกมนี้มันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าอยู่ไม่รอดนะ เพราะว่า มันเสียดายจริงๆ ผมเลยทำคลิปนี้ออกมาพูดคุยเนาะว่าถ้าเขาแบบทำให้มันถูกจุดทำให้มันลงล็อกเนี่ยข้อเอาสิ่งที่ผมคิดแล้วกัน คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมอะคือ พวกตัวละครพวกนี้ครับดีแล้วนะ ในการที่ออกแบบ Infinity ออกมาให้เล่น Infinity กันสนุก แต่ผมอยากจะให้แบบ buff พวกตัวละครพวกนี้นิดนึง ให้มันแบบมี volume ความยากง่ายเกิดขึ้นหน่อย ยกตัวอย่างเช่นเมงุมิมันเป็นตัวใหม่เนาะก็อาจจะเก่งเท่ากับการ์ดก็ได้ หรือจะเก่งน้อยกว่าระดับหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนพวกตัวละครเก่าๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นหนวดขาวอะไรเงี้ยมันเล่นไม่ได้ไปแล้ว ก็อาจจะต้องอยู่ในเกณฑ์ของตก meta ซึ่งเราก็ต้องยอมรับในฐานะคนเล่นไม่ใช่ว่าเขาจะ balance ทุกอย่างให้มันสมดุลได้นะครับ แล้วก็อย่างเช่นตัวละครที่มันรองลงมาอะ ตัวไหนบ้างที่มันสามารถที่จะพอเล่นได้อย่างโกโจที่มันเพิ่งผ่านไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ เล่นได้แต่อยู่ในระดับที่hard หรือแบบว่า แบบ normal ทั่วไปนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะมี ปั้นเขามากน้อยแค่ไหนจุติเขากี่รอบอะไรเงี้ยนะถ้าไม่จุติเลยก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ hard แต่ณปัจจุบันเนี่ยเวลาเล่น raid หรือเล่นอะไรพวกนี้ครับตัวละครอย่างโกโจหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันลงไปมันไม่ได้เรียกว่า hard ครับ มันเรียกว่าแบบว่าvery hard เลยก็คือแบบเล่นยากมากๆ คือโกโจสายล่างเนี่ยมันถามว่าณปัจจุบันมันมีใครเล่นไหมผมบอกเลยไม่มีนะ แล้วมันวางแพงมากๆนะครับ วาง 1,000 แต่ damage สายที่2เนี่ยตีเบากว่าตัวละครหลาย ๆ ตัวอีก ผมเลยแบบเฮ้ยมันสมเหตุสมผลไหม สุดท้ายแล้วโกโจมันก็เลยไปอยู่ในเกณฑ์ของการที่สามารถเล่นได้แค่ Infinity เท่านั้นนะครับ สามารถไปเล่นแค่ Infinity เท่านั้น ผมเลยแบบว่า เนี่ยคือข้อเสียหลักๆ เลยของเกมเกมนี้ สรุปแล้ววันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือเอ้ย Infinity ออกแบบแบบนี้มันไม่ผิดหรอก นะครับ แต่ว่าอยากจะให้ อีกสายนึงเนี่ยมัน buff ขึ้นมาได้ไหม มันสามารถไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆได้ไหม เพื่อจะเป็นตัวเลือกให้หลาย ๆ คนว่า เอ้ย ฉันจะหาตัวนี้มาเล่น ฉันจะทำ Shadow มาเล่นนะ ฉันอาจจะเอา Shadow ลงไปเล่นแทนการ์ดใน raid ฉันอาจจะเอา Shadow ไปเล่นใน Challenge Rift แทนตัวละครอื่น ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือให้มันมีความหลากหลายในการเล่นมากขึ้น ผมว่ามันจะดีขึ้นเยอะ เพราะตัวละครอย่าง Infinity มันเยอะเกินไป หรือกรณีอีกกรณีหนึ่งถ้าทำได้ 2 อย่างจะดีมากเลยคือ เวลาเล่น Infinity ครับ ให้มันมีพวกแบบของรางวัลอะไรที่มันยั่วตายั่วใจมากกว่านี้ หรือมี mechanic อะไรที่มันสนุกมากกว่าแบบว่าการลงอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปนะครับ มันเลยจะทำให้คนอ่ะรู้สึกว่าอยากโถมไปเล่น Infinity เยอะๆนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะเอาจริงๆไปเล่นด่านธรรมดาเพื่อหาของอัตรา rate drop ก็สูงกว่า สามารถ AFK ได้อีก แถม AFK เสร็จแล้วเนี่ยสามารถเอามาแลก เอาคิดสภาพผมเปรียบเทียบตรงนี้เลยละกัน ก็คือสมมุติทุกคนเล่น Infinite เพื่อจะหาของ เอาเพชรใช่ไหมครับอ่ะทุกคนได้เพชรว่ากันไป 1 2 3 4 นะ เล่น 4 ด่าน คุณได้คัพเค้ก1อัน แล้วก็ได้ Legendary Orb 1 อัน กับการที่คุณก็นั่งปล่อยAFK ไป หรือแบบว่าคุณจะไปลง story ลงหาของลงลงลงไปเรื่อยๆ คุณได้ไอติมมาแลกตรงนี้ครับ หรือเวลา raid เปิดนะครับ ลง Infinity ทำไมครับ ก็ไปลง raid ในร้านค้า raid มันก็จะมีให้แลกของแบบไม่มีจำกัดด้วยซ้ำถ้าคุณไปขยันลง raid อ่ะ คุณก็จะเอาไปแลก Crystal Helix ได้ คุณไปแลกคัพเค้กได้ คุณไปแลก Matrix Module ได้ แลก Legendary Orb ได้เหมือนกัน Unit Duplicator ก็สามารถ drop ได้จากใน raid หรือ Fallen Star หรือไอ Primal เนี่ย คุณก็สามารถ drop ได้จากใน raid สุดท้ายแล้วอ่ะ ใครเขาจะรอเล่น Infinity นะครับ มันไม่คุ้มครับ มันเสียเวลาครับ แถมคือเกมนี้ก็อย่างที่บอกครับ ขึ้นชื่อเรื่องของการที่คูณ 2 ไม่มีอยู่จริงอยู่แล้ว การที่เขาออกแบบมาอย่างเงี้ย มันทำให้รูรั่วของเกมอ่ะมันสูงแบบ สูงลิบเลยครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าแอบเสียดาย หรือจะเอาChallenge Rift ไปเทียบกับ Infinity ก็ได้ Challenge Rift เนี่ยลงไปได้ของเยอะกว่า สนุกกว่า จบเร็วกว่านะครับ ลง Challenge Rift เนี่ยไต่ก็มีความ hardcore เกิดขึ้นเรื่อยๆ ใครบอกชอบความยากก็เนี่ยครับ มันก็จะมีความแบบยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แถมได้ไอเทมคุ้มค่าคุ้มราคาด้วย นี่เอาจริงๆ ถ้าไต่มาถึงชั้น 15 เนี่ย คุณได้ Matrix Module แล้วก็ได้ Legendary 3 อันแล้วนะครับ ใช้เวลาแค่แบบสมมติผมอยู่ชั้น 10 เนี่ย 1 2 3 4 5 แป๊บเดียวครับ คุณก็ได้ 3 อันแล้ว กับการที่คุณเสียเวลาไปลง Infinity เนี่ย แบบนานมากหลายชั่วโมงนะ ผมว่าประมาณ ชั่วโมงครึ่ง ไม่ก็ 2 ชั่วโมงนะครับ นะ มัน ไม่คุ้มอ่ะง่ายๆ ผมว่ามันไม่คุ้มครับ ไปลง Infinity อ่ะสุดท้ายแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไง คิดเห็นเหมือนกับผมไหม สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ พอดีว่าผมรับรู้เรื่องนี้มาจากคนที่ชื่นชอบตัวละครอย่าง Shadow เนาะ แล้วเขาพูดขึ้นมาว่าทำไม Shadow มันถึงใช้งานได้แค่นี้ ทั้งที่มันเป็นตัวละครใหม่ สุดท้ายแล้วตอนนี้ครับ ACD อ่ะผมพูดไว้เลยมันคือ Guts Crossover นะ คือ Guts มัน Overall จริงๆ ถ้าพูดถึงโบลี่หลายๆคนบอกโบลี่ก็เก่ง ผมบอกเลยว่าโบลี่เนี่ยเล่นยาก คือถ้าโบลี่เนี่ยมันไม่มีพวกบูมาลุงหรือบูมาที่มันปั๊มเงินโหดๆเนี่ยโบลี่ก็อยู่ยากเหมือนกัน สุดท้ายแล้วมันก็เลยเหลือแค่ยืนเดียวคือกัดเนาะ ผมก็เลยแบบว่า เดี๋ยวเกมมันจะตายเนาะ ถ้าเราไม่ยืดเรื่องนี้ ใครเห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละ วันนี้พูดยาวนะครับ เพราะว่าจริงจังเป็นเรื่องจริงจัง วันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย